งบประมาณกว่า หกสิบ ล้านบาทของกรมโยธาธิการและผังเมืองถูกนำมาใช้สร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขงความยาวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรในตำบลห้วยพิชัยอำเภอปากชมจังหวัดเลย มีรายงานว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอปากชมสูญเสียพื้นที่ตลิ่งแม่น้ำโขงไปกว่า หกจุดสามเจ็ด ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สามพันเก้าร้อย ไร่นับว่าเสียหายรุนแรงที่สุดในพื้นที่แม่น้ำโขงของไทย
มันน้ำซัดเข้ามาก็เกือบเกือบจุเสาเสาไฟฟ้านะครับ ถ้าบ่บ่สร้างนี่ก็ซึ่งซึ่งถนนแล้วก็มุ่งมุ่งจุดอันที่ทางทางใต้นั่นก็ อันฮอดอันเสาไฟฟ้าคือกันครับ
เอกสารวิเคราะห์งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่ากระทรวงมหาดไทยตั้งงบประมาณโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเพื่อป้องกันการสูญเสียดินแดนของประเทศจำนวน ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ในจำนวนนี้มีโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขงที่มีวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ยี่สิบห้า โครงการความยาวรวม ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขงเจ็ดจังหวัดภาคอีสานเคยรวบรวมข้อมูลการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมโขงในภาคอีสานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก โครงการใช้งบประมาณรวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท แม้เขื่อนป้องกันตลิ่งจะช่วยลดการพังทลายได้ในระยะสั้นแต่เครือข่ายสภาองค์กรลุ่มน้ำโขงเจ็ดจังหวัดภาคอีสานกลับมองว่าปัญหาที่ตามมาคือระบบนิเวศของแม่น้ำโขงที่มีความสัมพันธ์ระหว่างแม่น้ำกับตลิ่งถูกตัดขาดออกจากกัน ปัญหาตลิ่งพังทลายที่เกิดขึ้นในระยะหลังถูกมองว่าสัมพันธ์กับการปล่อยน้ำที่ไม่เป็นธรรมชาติของเขื่อนในแม่น้ำโขง เรื่องนี้มีข้อเสนอจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าจำเป็นต้องมีหน่วยงานของไทยเป็นตัวแทนสะท้อนปัญหาเพื่อนำไปสู่การเจรจาต่อรองในระดับนานาชาติ
เราพบว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีถึงหกกระทรวง ซึ่งทางสทนชรับผิดชอบเรื่องแม่น้ำโขงควรจะทำบทบาทหน้าที่นี้ในการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาทำงานร่วมกันกับชาวบ้านนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่าสทนชเองเนี่ย จ้างบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยสถาบันวิชาการบางสถาบันวิชาการเนี่ยศึกษาเรื่องนี้ต่อเนื่อง กรณีเขื่อนไชยบุรีต้องศึกษาสิบห้าปีผ่านไปแล้วเกือบสิบปีก็ศึกษาไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆมันก็จะย้อนมาถึงประเด็นคำถามเมื่อกี้ว่าศึกษาไปแล้วไปแก้ไขปัญหาอะไรต้องรอให้ครบสิบห้าปีใช่ไหมถึงจะแก้ไขปัญหาแล้วระหว่างเนี้ยคนที่สูญเสียไปเนี่ยจะรับผิดชอบกันยังไง
ความพยายามในการประสานขอความร่วมมือระดับนานาชาติเคยเกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์แม่น้ำโขงขึ้นสูงอย่างฉับพลันจนตลิ่งพังและเสี่ยงน้ำท่วมหลายแห่ง ขณะนั้นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช ประสานขอความร่วมมือไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี เอส ให้ประสานกับทางการลาวและจีนบริหารน้ำจากเขื่อนต่างๆในประเทศจนกว่าสถานการณ์น้ำจะกลับสู่ภาวะปกติ ปัจจุบันแม่น้ำโขงมีเขื่อนที่ดำเนินการแล้ว สิบสาม แห่ง นอกจากนี้ยังมีเขื่อนอีก สิบเอ็ด แห่งที่ยังอยู่ในแผนการก่อสร้าง ในจำนวนนี้มี สอง แห่งอยู่ที่พรมแดนไทยลาว คือเขื่อนปากชม และเขื่อนบ้านกุ่ม อยู่ระหว่างยื่นศึกษาประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ อาทิตย์โชติสัจจานันท์ ไทย พี บี เอส รายงาน